สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ชีวิตของเขาพลิกผันสุดๆเลยนะครับ จากผู้หญิงที่ชีวิตติดลบมากลายเป็นผู้หญิงที่ชีวิตติดล้าน ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป วิถีชีวิตของเธอแปรเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ และทำไมหลายๆ คนเรียกเธอว่านางฟ้าออนไลน์ วันนี้เราจะไปคุยกับเธอกันครับ สวัสดีครับคุณแพตตี้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปลั๊กค่ะ
บังเอิญว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสได้รับชมหนังสั้นซึ่งสร้างจากชีวิตจริงของคุณแพตตี้นะครับ
ค่ะ
Before the Angel Fly
อืม
ซึ่งได้รับชมแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าชีวิตช่วงเวลานั้นของคุณแพตตี้เนี่ยกดดันสุดๆนะครับแล้วก็
ค่ะใช่
เห็นถึงความอึดอัดความรันทด กว่าที่จะพลิกชีวิตออกมาได้เนี่ยนะครับ คงต้องใช้อะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าช่วงเวลาช่วงนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ย้อนกลับไปนะคะอาจารย์ปาร์ควันนั้นเนี่ยจำแม่นเลยค่ะ ตื่นมาค่ะ ไม่รู้จะหายใจไปทำไม ตื่นมาไม่รู้จะหายใจไปเพื่อใคร เพราะว่ามันเกิดวิกฤตในชีวิตต้องบอกว่าขั้นสุดเลย เหมือนกับหลายๆคนตอนนี้ที่เขาเจอกันแต่แพตตี้คิดว่าวันนั้นแพตตี้เจอหนักมากๆกดดันมากๆค่ะ บ้านต้องเช่า ข้าวต้องซื้อ รถก็ต้องผ่อน หลานๆต้องเลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงคุณพ่อด้วยแล้วยังมีสัตว์เลี้ยงด้วย หันไปหาใครไม่มีใครค่ะเพราะว่าทุกคนเจอภาวะเดียวกันหมด เราต้องเอาตัวเองขึ้นมาให้ได้ แต่วันนั้นไม่รู้จะทำยังไงจริงๆเจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้ ทั้งเงินดอกนอกระบบ ทั้งค่าเช่าบ้าน เป็นวันที่คุณพ่อเดินมาบอกเราว่าพ่อจะไปบวชนะ เพื่อส่งบุญกุศลให้ลูกไม่ต้องเป็นภาระลูก เป็นวันที่หลานของเราที่เราเลี้ยงเขาเหมือนลูกค่ะเดินมาบอกว่ามี ผมขอไปอยู่หอกับเพื่อนนะเพื่อที่จะไม่เป็นภาระมี และเรา เหลือ หมา2ตัวกับน้าที่พิการ ตื่นมา ไม่รู้จะหายใจไปทำไม ตื่นมาวันนี้ไม่รู้จะกินอะไร ตื่นมาวันนี้ไม่รู้จะต้องเจอกับอะไรบ้าง เจอแต่ความหวาดผวาค่ะ วันนั้นก็เลยตัดสินใจเลย ฆ่าตัวตายค่ะ เดินไปในครัวค่ะไปหยิบมีดมาเล่มหนึ่ง คือเป็นเล่มที่แหลมที่สุดในบ้านแล้วล่ะ หยิบมาแล้วก็คิดว่าจะต้องแทงตรงไหน ให้มันตายไปเลยค่ะบอกอย่ารอดนะถ้ารอดเธอพิการเป็นภาระลูกหลานอีก ขอให้ตายไปเลย แต่ไม่รู้บุญอะไรค่ะ มันทำให้แพตตี้นึกถึงอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านนั้นนะคะก่อนที่แพตตี้จะกลับมาเชียงใหม่เนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานกับท่านไปพูดคุยกับท่านแล้วเห็นวิสัยทัศน์ของท่าน แพตตี้ยกหูโทรศัพท์โทรไปเพื่อลาอาจารย์ท่านนี้ค่ะ อาจารย์สวยณปศรชัตนสอนค่ะ เสียงปลายสายบอกมาว่า แพตตี้เสียดายนะความรู้ความสามารถ ถ้าจะเอาตัวเองมาทิ้งด้วยแค่คำว่าไม่มีเงิน การไม่มีเงินเป็นปัญหาแค่ชั่วคราวแต่การไม่มี mindset เป็นปัญหาทั้งชีวิตคำพูดคำนี้คำเดียวของผู้หญิงท่านนี้ค่ะทำให้มีดอยู่ในมือเนี่ยร่วงเลยแล้วรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ย ต้องลุกขึ้นมาสู้ เพื่อคุณพ่อ เพื่อลูกหลานเพื่อตัวเองค่ะแล้วทวงเอาศักดิ์ศรีตัวเองกลับคืนมา บอกกับอาจารย์เลยค่ะว่าพี่จะสู้อีกครั้งหนึ่งช่วยบอกพี่หน่อย ว่าต้องทำยังไงถึงจะเอาความสุขของครอบครัวกลับคืนมาให้ได้ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะอาจารย์สวยนภศรค่ะที่เป็นผู้กระชากวิญญาณต้องบอกว่ากระชากวิญญาณลงจากนรกเลยนะคะเพราะว่ามันกำลังจะดิ่งลงไปอยู่แล้ว ถ้าวันนั้นไม่มีอาจารย์สวยก็ไม่มีอาจารย์แพตตี้วันนี้ค่ะ
การตัดสินใจครั้งสำคัญในครั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องเกิดจากความรู้สึกที่อยู่ข้างในจริงๆนะครับผมเลยอยากจะให้คุณแพตตี้เนี่ยได้เล่าบอกช่วงเวลานั้นของการตัดสินใจครับว่าอะไรคือ การตัดสินใจครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตครั้งนั้นครับ
หลังจากที่คุณพ่อตัดสินใจไปบวชค่ะแล้ววันนั้นไม่เหลือใครเลย กลับมาคิดถึงตัวเองค่ะว่า 47 ปีที่ผ่านมา คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิดค่ะ ท่านใช้เงินทองมากมายในการเลี้ยงดูเรา
ครับ
แต่เรามีอายุถึง 47 ปีแล้ว เฮ้ยเราจะตายง่ายๆแบบนี้เลยเหรอแล้วก็ทิ้งพ่อแก่ๆอายุ 73 ปีไปเดินบิณฑบาตร้อนๆไปขอข้าวชาวบ้าน เฮ้ยมันรู้สึกมันทนไม่ได้ค่ะแล้วคุณแม่แพตตี้ก็เสียไปแล้วและแพตตี้เองยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณคุณแม่เลย เหลือแต่คุณพ่อคนเดียวค่ะ ก็เลยตัดสินใจค่ะว่า วันนี้แหละเรานี่แหละจะเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูล เราจะเอาคุณพ่อเรากลับคืนมาเราจะเอาความสุขของครอบครัวเรากลับคืนมาค่ะ ก็เลยยึด ความกตัญญูยึดคุณพ่อเป็นที่ตั้งอยากจะให้ท่านมีความสุขในบั้นปลายชีวิตค่ะ เราต้องเป็นคนรวยรุ่นแรกค่ะแล้วก็บอกกับตัวเองเลยค่ะว่าหน้าอย่างเราเนี่ยแหละต้องได้เงินเดือนละล้าน
จากเวลานั้นจนถึงเวลานี้เนี่ยนะครับคุณแพตตี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับพอที่จะเล่าบอกเราได้ไหมครับ
โอ้โหจริงๆถ้าคำถามนี้นะคะถามว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เอาต้องบอกว่า47 ปีค่ะ
อ๋อ มันก็รวมไป
47 ปีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยแพตตี้มองว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจสำเร็จค่ะการตัดสินใจของคนเราเนี่ยมันจะมีอยู่3ระดับ
ครับ
ตัดสินใจ ที่จะเขาเรียกว่าตัดสินใจลงมือทำนะคะตัดสินใจลงมือทำแล้วก็ตัดสินใจทำจริงๆแต่บางคนทำจริงๆมันยังไม่สำเร็จไงแล้ววันนั้นเหตุการณ์มันวิกฤตเข้ามาใช่ไหมคะแพตตี้ก็เลยตัดสินใจสำเร็จค่ะใช้เวลาเพียง15 เดือนเท่านั้นเองค่ะ นับจากเทศกาลโควิดที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้ค่ะ 15 เดือน สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาเอาความรักเอาความสุขของครอบครัวกลับคืนมาค่ะมีผลลัพธ์มากมายเลยค่ะ
ตอนนี้รูปแบบการใช้ชีวิตของคุณแพตตี้เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนอยากจะให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือใช่ไหมคะพลิกเลยคำว่าพลิกชีวิตเนี่ย
ครับ พลิกชีวิต
แพตตี้เคยเห็นแต่ในทีวีนะ
ครับ
เคยเห็นในรายการที่เขาบอกว่ารายการอะไรที่เขาแจก อะไรต่างๆทุกวันนี้ยังต้องหยิกตัวเองอยู่เลยนะคะเวลานอนตื่นขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยนี่ฉันอยู่บ้านหลังใหม่ของฉันเหรอบ้านที่ฉันซื้อด้วยเงินสดๆบ้านที่ฉันปลูกเองบางทีเรานอนเราน้ำตาไหลอะแล้วเรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจอะค่ะมันหามาได้อย่างอัศจรรย์มากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถนะคะชีวิตก็เปลี่ยนไปค่ะเราเคยเห็นแต่ในทีวีนะแต่วันนี้มันเป็นของเราแล้วอะค่ะ
รายการ แล้วก็อยากจะเรียนถามคุณแพตตี้ว่าการสร้างทีมสร้างองค์กรเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการทำธุรกิจนี้อย่างมากเนาะคุณแพตตี้มองประเด็นนี้อย่างไรบ้างครับ
โอ้โหสำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่าแพตตี้มองว่าทุกธุรกิจนะคะการสร้างทีมเวิร์กสำคัญมากๆเคยได้ยินไหมคะคำว่าทีมสำเร็จเราสำเร็จ ถ้าเราอยากจะเดินไปได้เร็วค่ะเดินไปคนเดียวเลยค่ะแต่ถ้าเราอยากจะได้ไปไกลๆหรือไปแบบมั่นคงถาวรนะให้เราเดินไปเป็นทีมแพตตี้มีทีมที่แข็งแกร่งมากๆค่ะเริ่มต้นจากการเรียนรู้นี่แหละค่ะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเรียนรู้วันละนิดค่ะ เรียนรู้วันละนิดกับคนสำเร็จค่ะแล้วก็สามารถสำเร็จได้สำคัญมากๆแล้วก็วันนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการทำทีมของแพตตี้ที่แพตตี้มาสอนออนไลน์มาสอนยิง ad ที่นี่ด้วยค่ะ
ถ้าคุณแพตตี้เองเนี่ยพลิกชีวิตกลับมาได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับคุณแพตตี้คิดว่าคนอื่นๆก็น่าจะทำได้ด้วยใช่ไหมครับมันมีตัวช่วยตัวแปรอะไรที่จะช่วยให้คนอื่นๆที่เคยประสบปัญหาเหมือนคุณแพทเนี่ย พลิกชีวิตกลับมาได้ครับ
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะเพราะว่าตลอดระยะเวลา 47 ปีแพตตี้เป็นคนขยันนะขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย หรือว่าตื่นเช้ามาเนี่ย ขยันซื่อสัตย์อดทนแต่ยังจนอยู่คุ้นไหม คุ้นไหม <laughs> แพตตี้เห็นตัวเองมา 47 ปีค่ะแต่พอปีนี้ค่ะมาเจอเครื่องมือคนขยันต้องมีเครื่องมือที่ใช่ด้วยค่ะ ในจังหวะเวลาที่ใช่ในบริบทที่ใช่ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ 5G 100% ค่ะแพตตี้โชคดีมากๆที่ได้มาเจอเครื่องมือออนไลน์เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆค่ะสามารถที่จะทำน้อยแล้วได้มาก แล้วก็ทำแล้วได้แบบทวีคูณด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตอนนี้ชีวิตของคุณแพตตี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาของการได้ติดปีก แล้วก็โบยบินไปนะครับ หลังจากนี้ก็มองเห็นคุณแพตตี้เหมือนกันนะครับว่าช่วงเวลา ที่มีอยู่ของคุณแพตตี้ตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือคนอื่นที่ลำบาก การไปให้กำลังใจคนอื่นๆ การบอกให้คนอื่นๆเนี่ยลุกขึ้นสู้กับสิ่งที่เขาเคย ประสบปัญหามาเนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้คุณแพตตี้เนี่ยได้กลายเป็นนางฟ้าที่ติดปีกแล้ว แล้วก็นี่คือช่วงเวลาของนางฟ้าออนไลน์ The Angel is Flying และนี่คือเรื่องจริงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เคยมีชีวิตติดลบ และวันนี้เธอมีชีวิตติดล้าน ผู้หญิงคนที่ใครๆก็เรียกเธอว่านางฟ้าออนไลน์